สวัสดีตอนเช้านะคะ สดชื่นมาพร้อมแก้วกาแฟหลังบ้าน บรรยากาศเย็นฉ่ำฝนตกทั้งคืนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้นะคะตื่นมาก็ได้เข้าไปฟังยายหนู UK ได้พลังและกำลังใจแต่เช้า ความรักนะคะจะเกิดขึ้นและสวยงามได้เสมอก็อยู่ที่เราเนาะอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะคะการบอกรักสามีหรือการพูดดีซึ่งกันและกันเป็นการผูกมัดนะคะต่างคนจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนพูดอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ยเขารักฉันแบบเนี้ยจริงๆแล้วในใจลึกๆทุกๆคนนะคะต้องการให้คนที่รักไม่ว่าภรรยาหรือสามีพูดดีๆเนาะบอกรักนะคะ ยายจ๋าชินมั้งชินกับการที่เราได้สามีฝรั่งเนาะตั้งแต่มาอยู่กับเขานะคะความรู้สึกเหมือนคล้ายๆว่าตื่นเช้ามา morning love you นะอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ความสุขอะคือมันเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นเนาะยายจ๋าเชื่อเลยว่าผู้หญิงทุกๆคนนะคะก็จะอยากได้ความสุขนี้เนาะแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เริ่มเราก็เริ่มได้นี่คำนี้สิเด็ดเนาะเราเริ่มก่อนได้นะคะบอกรักก่อนได้ขอโทษก่อนได้ให้เขารู้สึกว่าเขามีค่าเขาคนสำคัญนะคะและเราก็ได้เป็นคนสำคัญของเขาอันนี้เป็นการมัดใจยายจ๋าว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรอะ ลด ความหวานให้กับความรักไหมอะเนาะเนาะใช่เนาะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็รู้อยู่แล้วว่ารักเมีย ทำไมต้องให้คิดเองอะใช่ไหมอย่ารอให้สายแล้วค่อยมาบอก อย่ารอให้ เขาเรียกว่าสายเลิกลากันไปแล้วมานึกได้ยังไม่ทันได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดเลยชีวิตเราเนี่ยนะอยากพูดรักก็บอกรักนะคะอยากด่าก็ด่าซะบ้าง ผัวเมียมันต้องมีทุกรสชาติ <laughs> อันนี้ตัวยายจ๋าเองนะเพราะยายจ๋า <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะอย่าลอกเลียนแบบเนาะ <laughs> คือมันเป็นความสบายใจของเราอะ บางครั้งเราอึดอัดหรือ รู้สึกแย่ก็ให้เขารู้ความรู้สึกเราบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเก็บเก็บเก็บไว้เพียงคนเดียวคุณปู่มาโรยขนมปังให้กับนกตอนเช้านะคะตอนยายจ๋าออกมาเนี่ยเขาจะไม่ลงมาเนาะโอป้ามาหวัดดีครับหน่อยสิโอป้าก็ไม่เชียหวัดดีครับ What are you doing?
De vogel te geven.
เขาบอกขนมปังหวัดดีครับซินาปิเนเด้อ ฮัลโหล <laughs> ตอนเช้านะคะขอบขนมปังที่ทำให้หลานกินเนาะ หลานเขาจะไม่กินขอบขนมปังกันนะคะก็จะเอามาโยนให้ขนมให้นกแบบเนี้ยพอสายๆหน่อยก็จะหมดแล้วนะคะแต่ตอนเนี้ยไม่ออกมาหรอกนกกลัวยายจ๋ากินนก <laughs> เนาะ ความสุขง่ายๆนะคะ บ้านยายจ๋าก็แบบบ้านๆพี่น้องก็เห็นกันทุกคนเนาะมีปูนะคะ มีหลาน2คนแล้วก็มีลูกสาวลูกชายนะคะ บ้านนี้บ้านเล็ก แต่ว่าเต็มไปด้วยอะไรนะ บุคลากร <laughs> วุ่นๆนะคะ ชอบอย่างหนึ่งนะคะ ชอบประเพณีฝรั่งเนี่ยมีอย่างหนึ่งคือตื่นเช้า สวัสดีกันให้อาหารขอบคุณกันนะคะ เหมือนยายจ๋าเนี่ยปู่จะชงกาแฟให้ทุกเช้ายายจ๋าก็จะ thank you ก็คือขอบคุณป๊าป๊า มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่ามันรู้สึกดีอะกับการที่เราอยู่เมืองไทยเราไม่เคยได้ทำ นะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ชินนะ กลับไปเมืองไทยยายจ๋าก็ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนน้องเอาอะไรให้หรืออะไรเนี่ยเขาก็จะมองหน้าแวบหนึ่ง แต่มองแล้วเขาก็รู้สึกดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราฝึกนะคะ ยิ่งกับสามีของเรา นั่นคือสามีของเราลงมาแล้วนกลงมาแล้วนะคะ นั่นคือสามีของเราอย่าอายนะคะ อย่าเอาทิฐิมาบังมากั้น ตัวเอง ความรู้สึกเสียใจร้องไห้ให้เขาดูบ้าง คนไทยเราอดทนจนเกินไป เก่งจนเกินไปนะคะ จนบางครั้งฝรั่งบางคนเนี่ย มองว่าเราเก่งไม่จำเป็นต้องช่วย เนาะ ทีนี้นานเข้าเราทำได้ทุกอย่าง เขาจะปล่อยเราไปหมดเลยนะคะ ปล่อยให้เราทำทุกอย่าง เพราะเขาก็เห็นว่าเราทำได้ เราไม่เคยขอความช่วยเหลือจากเขา นะคะ พอถึงเวลาอย่างพี่ที่พูดไปนะคะ เนี่ยเมื่อวานเนาะ ที่กำลังจะออกวิดีโออยู่นะคะว่าแกทำทุกอย่างดูแลทุกอย่างให้สามี เพราะคิดว่าสามีเป็นคนทำงานตัวเองเป็นแค่แม่บ้านเลี้ยงลูกดูแลบ้านนะคะ แต่พอถึงเวลาเขาไม่ได้ทำงานช่วงโควิดกลับมาอยู่ด้วยกัน มันมีความรู้สึกแย่ในหัวใจ ฝรั่งชินแล้วงี่เง่า เคยได้ยังไงนะคะ เขาก็จะต้องการแบบนั้น เพราะเราฝึกเขามาเป็นเวลายาวนาน ทีนี้การชินของเขาแล้วอะ มันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงยาก เขากลับว่าเราหัวแข็งเพราะคบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเราเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ แต่เขาไม่ได้ย้อนใส่ตัวเขาเลยว่า เธอน่ะงี่เง่าเกินไปหรือเปล่า เธอน่ะเป็นนายเกินไปหรือเปล่า ในฐานะสามีที่ร่วมด้วยช่วยกัน ยามอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ย มันเป็นยังไงในจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนาะต้องเริ่มต้นนะคะ ต้องพูดคุยเนาะทุกเรื่องกับความรู้สึกของเรา ถ้าเราพูดไปแล้ว จริงๆแล้วการพูดคุยเนี่ยยายจ๋าเนี่ยบอกเลยนะสามีคนแรกเป็นคน พ่อของลูกเมืองไทยเนาะยายจ๋าจะเป็นคนเงียบมากไม่ยอมบอกไม่ยอมพูดอะไรนะคะก็จะเก็บไว้คนเดียวแต่ผลสุดท้ายก็พัง ผลสุดท้ายก็พังยายจ๋ามองว่าเขาไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเราคิดอะไร แต่สุดท้ายยายจ๋าก็โวยวายทั้งหมดแล้วจบเลยนะคะก็คือหอบกลับบ้านเลย <laughs> เนาะ แต่กลับมาอยู่สามีฝรั่งได้สามีฝรั่งยายจ๋าไม่ได้ใช้วิธีการ ที่อยู่กับสามีคนแรกนะคะยายจ๋าพูดทุกเรื่อง ยายจ๋าบอกเลยตั้งแต่แรกว่ามาที่นี่เพื่อที่จะทำงานช่วยเหลือครอบครัว ยายจ๋าบอกเลยว่าถ้าเธอคิดจะเลี้ยงฉันให้สบาย โดยที่ไม่เอาครอบครัวของฉัน ฉันอยู่กับเธอไม่ได้หรอกนะตั้งแต่3 เดือนแรกที่มาเพราะว่ามีเรื่องให้เปรียบเทียบนะคะก็คือเพื่อนที่มาอยู่เยอรมันเนาะมาพร้อมกัน เพื่อนก็โทรมาหายายจ๋าเลยแล้วบอกว่าเนี่ยฉันขอเงินส่งให้แม่นะคะ แม่ไม่สบายแต่เขาบอกว่าฉันไม่ใช่ตู้ ATM ทีนี้ยายจ๋าก็เก็บตัวนั้นมาพูดกับสามี ทุกเรื่องราวทุกปัญหาของคนอื่นนะคะถ้าเรารู้ฟังแล้วรู้เก็บมาเปรียบเทียบหรือรู้มาปลาถามสามีมันจะดีกับเรานะคะยายจ๋าสะกิดจากตรงนี้เนาะแล้วก็หลายเรื่องราวที่ฟังจากพี่ปองก็เช่นกันทีนี้พอหนึ่งเราพูดออกไปมันอาจจะได้หรือไม่ได้เราไม่แคร์แต่ขอให้ได้พูดแต่ทีนี้พูดแล้วเราได้ล่ะ แต่ทีเนี้ยนิสัยแบบเนี้ยเราจะต้องทำหรือพูดมาตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่แรกเนาะบางคนอุ้ยไม่เป็นไรค่อยเพาะปลาไปแต่ก็อยู่เทคนิค ของแต่ละคนนะคะทุกคู่ไม่เหมือนกันเนาะมันก็ต้องแล้วแต่เทคนิคบางคนเราโอจนเคยตัวอะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่พอมางัดข้อเป็นเรื่อง นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเราออกมานะคะเขาต้องรับได้และรักเราได้ในแบบของเรา ยายจ๋าเหนื่อยยายจ๋าบ่น ยายจ๋ารู้สึกว่าแรงเพราะว่าสามียายจ๋าเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่พูดเลยเขาก็จะมากอดเนาะฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยยายจ๋ารู้ตัวเองว่าแรงยายจ๋าก็ขอโทษ นะคะนะนี่เป็นหนึ่งคือทำให้ตัวเราโล่งใจ สิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เราก็บอกว่าเราทำไม่ได้อย่าฝืนในหัวใจตัวเองถ้าครั้งแรกเราฝืนครั้งสองเราฝืนครั้งสามเราฝืนทีนี้เขาจะไม่คัวหันเข้ามาช่วยเราเลยนะคะเห็นกับหลายๆคู่เนาะนะคะยายจ๋าจริงๆนะอย่างที่พี่ปองว่าคั้นส้มยายจ๋ายังไม่คั้นเองเลยทำได้ทุกอย่างทำไมล่ะเพราะเอาไว้อ้อนสามี <laughs> เธอคั้นส้มอร่อยนะใช่ไหมฝรั่งถึงเขาจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะดู แข็งแรงหรือว่ายังไงอ่ะเขาก็อยากให้เราอ้อนเช่นกันนะการอ้อนนะคะอ้อนให้พอดี <laughs> ยายจ๋าอาจจะมากไปหน่อยนะ แต่ก็มันก็แล้วแต่คู่แล้วแต่ครอบครัวนะคะนี่เป็นสิ่งหนึ่งเนาะในจะเข้า20ปีแล้วยายจ๋าไม่เคยคิดเนาะว่ายายจ๋าจะอยู่กับสามีได้นานแต่ว่ายายจ๋าก็ขอบคุณเพราะเขาเป็นคนใจดีนะคะเขาเป็นคนใจดีไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยแต่เราก็มีกำลังใจให้กันและกันเนาะสิ่งนี้ต่างหากนะคะเงินทองสำคัญ แต่ ความรักความอบอุ่นนะความสุขง่ายๆเนี่ยสำคัญกว่า ถ้าเราคิดว่าได้สามีแล้วได้เงินก้อนโตแต่เราเหมือนขี้ข้า เหมือนคนรับใช้ต้องทำทุกอย่างพูดอะไรก็ไม่ได้ ถามจริงๆว่านั่นความสุขของเราจริงเหรอ นะคะ และความสุขนั้นจะอยู่กับเราได้นานขนาดไหน ความสุขนั้นเราจะอดทนอยู่ในฐานะเมียที่เป็นคนรับใช้เมียที่ ต้องฟังนะคะต้องเดินตามแนวทางที่ผัวสั่งได้นานขนาดไหน เราลุกขึ้นมาเดินคู่กันดีไหมอ่ะเราลุกขึ้นมาสร้างความรักสร้างความ ภูมิใจไปด้วยกันดีกว่าไหมอ่ะอันเนี้ยคือจุดที่เราควรคิดนะคะสามีรวยถ้าเขารักเราตั้งแต่แรกเราเคลียร์เราคุยนิสัยเราเป็นยังไงตั้งแต่แรกนะคะวางแผนให้กับตัวเองให้ ปลอดภัยตั้งแต่แรกยายจ๋าก็ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอย่าลืมว่าเริ่มต้นรักใหม่นะคะก็เหมือนโปรโมชั่นเนาะฝรั่งรักเราเนี่ยยายจ๋าเชื่อเลยนะคะถ้าเราไม่ เขาเรียกว่าตามใจจนเกินไปเนี่ยเขายอมรับนิสัยของเราได้ตั้งแต่แรก แต่หลายๆคนเริ่มต้นผิดนะคะหวังที่จะสบายหวังที่จะมาอยู่แบบว่าเมียฝรั่งคิดว่าสบายมาอยู่เมืองนอกประมาณนั้นนะคะแต่มันไม่ได้เลิศหรูมันไม่ได้สบายเหมือนเมียฝรั่งในเมืองไทยนะคะทุกๆคนเนาะยายจ๋าเนี่ยพูดหลายๆครั้งเลยว่าเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยมีสามีส่งเงินให้ซื้อบ้านให้นะคะซื้อรถให้ส่งเงินให้ทุกเดือนคุณคือคนโชคดีคุณยังมีโอกาสมีคนใช้ที่ช่วยทำความสะอาดบ้านได้แต่มาอยู่ที่นี่ถึงแม้จะรวยแค่ไหนเราก็ต้องทำเองทุกอย่างนะคะบ้านหลังใหญ่เรายิ่งเหนื่อย <laughs> เรายิ่งเหนื่อยนะคะ แม้กระทั่งคนรวยจริงแท้ๆเขายังไม่มีคนใช้ในบ้านเพราะฉะนั้นเมียนะหน้าที่การบ้านการเรือนยายจ๋าไม่ได้มองว่าเป็นคนใช้ถ้าความสุขมีด้วยกัน ถ้าสามีรักและเข้าใจและดูแลเราในส่วนที่เราต้องการ นะคะ เราก็ดูแลเขาได้ยายจ๋าเคยพูดนะว่าถ้าฉันไม่ได้ทำงานนะพูดกับเพื่อนฉันก็ดูแลสามีอย่างที่เธอทำเพราะว่าเธอไม่ได้ทำงานเนาะอันนี้เข้าใจ แต่ทีเนี้ยเงินทองเราไม่ได้ทำงานเราต้องรู้จักเก็บ ถ้าไม่เก็บนะคะ อยู่นานวันนานเข้าคิดว่าสามีรวยสามี รวยเลี้ยงเราได้ ใช่ถ้าอยู่กับเราเลี้ยงเราได้นะคะ แต่ถ้าถึงเวลาเลิกลากัน นี่สิปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่นะคะ สมบัติเขามีมาก่อน หลายเรื่องหลายราว การสู้เรื่องคดี เราก็ไม่มีความสามารถนะคะ เสียเวลาไม่มีเงินจะจ้างทนายหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละจะทำให้เราเสียเปรียบ เราเป็นคนที่เลือกที่จะมาอยู่กับเขา เราก็ต้องเป็นคนที่เลือกที่จะวางแผนให้กับชีวิตเราให้ดีนะคะ ถึงแม้ เราไม่โชคดีได้สามีร่ำรวยก็ตาม แต่ถ้าเรามีงานทำเราก็ภูมิใจและเราสร้างหลักนะคะ และอย่างสร้างความภูมิใจให้กับสามีด้วยยายจ๋ามองว่างานเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับตัวเราเนาะแต่ถ้าเรามาในฐานะสามีรวยสามีให้เงินเดือนเราได้ เราก็ต้องรู้จักเก็บแบ่งปันเพื่อป้องกันตัวเรานะคะ วันดีคืนดีถ้าเกิดอะไรขึ้น เราก็ยังได้ยืนหยัดเนาะเพื่อที่จะก้าวออกไปนะคะ เนาะได้ด้วยความรู้สึกที่ไม่โล่งเปล่าจนเกินไป เหมือนกับพี่ที่เขาก้าวไม่ได้ หาทางออกไม่ได้ เงินในมือไม่มี เนี่ยคำเนี้ยหลายๆท่านนะคะ หลายๆเคสที่มาเล่าสู่กันฟัง คนที่แย่คือคนไม่ได้ทำงานถ้าเลิกลากับสามี คนที่แย่คือคนคิดว่าสามีรวยเลี้ยงเราได้ ไม่เคยเก็บให้กับตัวเอง คนที่แย่คือคนเชื่อใจและไว้ใจวางใจยกชีวิตเรา ให้เป็นการดูแลของสามีนะคะเนาะฝากความหวังฝากชีวิตไว้กับคนที่ว่าตัวเองรัก แต่พอถึงเวลา สุดท้าย ความรักหายไป ความเจ็บปวด ความทรมาน มันหนัก มันหนัก มันหนามากกว่าคนที่เหนื่อยงานนะคะ เหนื่อยกายนะคะ ที่สู้งานเนาะ คลิปนี้นะคะยายจ๋าก็อยากเป็นพลังและกำลังใจนะคะ ความรักสร้างได้จากตัวเราเนาะทำทุกวันให้มีความสุข คำพูดง่ายๆ เริ่มต้นจากบอกรักนะคะ ขอบคุณขอโทษเนาะพูดบ่อยๆ ตัวเรายังชอบเลยให้ย้อนมอง แล้วไฉนฝรั่งเขาจะไม่ชอบนะคะ ไม่ว่าสามีไทยหรือฝรั่งเช่นกันเนาะมันมีทะเลาะเบาะแว้งหนีกันไม่พ้นนะคะ แต่ถ้าเรายังมีความดีที่จะยึดมั่นถือมั่นนะคะ ยังมีความรักที่เป็นน้ำตาลเนาะคอยหยอดให้หัวใจซึ่งกันและกัน เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ตลอดไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์เนาะฝากกดคอมเมนต์นะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปทำงานแล้ว